กดไฮไลท์ไปยกขึ้น หาวิพร้อมกัน เหมือนกันลูก ขึ้นเตียงคือกันนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ระมัดระวังหัวไหล่
ระมัดระวังหัวไหล่
แล้วก็ลงมาหนึ่งเลยลูกลงมาหนึ่งเลยเก่งมากลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่ง
ทิมหลังนะลูกนะทิมหลังนะ ไปทิมหลังนะลูกนะอย่าลืมทิ้งหลัง
สองสองสามสี่ห้ากลาง
แล้วก็แขนลงแล้วก็เป็นปีกผีเสื้อเลยลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าสี่
แขนลงก็เป็นปีกผีเสื้อเลยไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าสี่
ทิมหลังนะลูกนะทิมหลังนะทิมหลัง
หนึ่งสองสามสี่ห้ากลาง หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่ง
แล้วก็ฝ่ามือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าฝ่ามือ
แล้วก็เป็นนิ้วมือ
หนึ่งสองสามสี่ห้านิ้วมือ
นางเทพทินางเทพบุตรลง โอ้นางเทพธิดาลง กำตรงนี้ กำล็อกนี่ลูกกำล็อกนี่สองมือ กำสองมือกำให้ถนัด บ่ได้กำแบบนี้กำให้ถนัด ดึงให้ตัวเองสบายหลัง ดึงให้เจ้าของสบายหลัง กับบ่นับกับมืออื่นค่อยนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ดึงด้วยความระมัดระวัง
ดึงด้วยความระมัดระวัง
สามเทือลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าสอง
ระมัดระวังผู้ที่มีปัญหาไหล่หลุด
ระมัดระวังผู้ที่มีปัญหาไหล่หลุด
อย่าดึงเด็ดขาดไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าสาม
แล้วก็ค่อยๆวางลง บัดนี้กลุ่มที่นอนอยู่ลักหัวไหล่เบิ่งดูโล่งบ่ มันจะโล่งลูกเห็นบ่แต่ห้ามสะบัด เดี๋ยวลูกด้าแต่ห้ามสะบัด เข้าใจกันว่าแต่ห้ามสะบัดบ่อ้าวบัดนี้ถ้าได้กรณีเขาเจ้าเป็นหลายบัดนี้ลูกถ้าเขาเจ้าเป็นหลายติดหลาย กำยูลูกกำยูกำยู นั่งขัดสมาธิ นั่งขัดสมาธิ นั่งขัดสมาธิตรงนี้ให้ใส่ดุลพินิจให้หลายที่สุด ตรงนี้ให้ใส่ดุลพินิจให้หลายที่สุด ไม่ใช่ว่าสิ่งที่เรียนแล้วเอาไปใช้ได้หมด เดี๋ยวลูกนะเวลาลงนวดลงอย่างกระซังให้ใช้ดุลพินิจให้เยอะที่สุดแต่ว่าเวลาเรียนให้เอาไปเยอะๆให้ไปเยอะๆเข้าใจความหมายเนาะลูกเนาะเรียนกับลงทำงานจะต่างกันเดี๋ยวลูกนะเวลาผู้ใดเว้าหยังให้ก็บ่ต้องไปซีเรียสกับข้าเจ้าลูกอยู่ด้วยสติ อย่าโต้ตอบเอา เอาตีน ใต้ผ้า ใต้ผ้า อย่าเอาตีนขึ้นใส่หน้าลูกค้าเด็ดขาด เอาตีนใต้ผ้าเข้าไปตรงรักแร้ ถ้ามีอาการชา คือไม่ใช่ เด้อลูกด้าถ้าเป็นอาการชาห้ามตีนโผล่ใส่หน้าลูกค้า ห้ามตีนโผล่แล้วก็อย่าเล่นกันถ้าเล่นกันแม่จะเลิกให้ทันทีลักษณะของมือต้องขวำลง บ่เป็นความตามแม่บอก ตามโครงสร้างของลูกค้า ตามสรีระของลูกค้า อ่ะแล้วก็ยันไปที่น่ะถ้ามีอาการชารีบบอกกันเด้อลูกด้าถ้ามีอาการชารีบบอกกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ยันด้วยความระมัดระวัง
ยันด้วยความระมัดระวัง
ไป
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ระมัดระวังผู้ที่มีปัญหาเรื่องไหล่ ถ้าคนมีปัญหาเรื่องหัวไหล่ให้ไปดึงให้ไปยืดเด็ดขาดมันมีโอกาสหลุดได้ พอตรงนี้เสร็จเรียบร้อยไปที่เนี่ย ตรงนี้เข้าใจแล้วลูกเนาะตรงนี้ ใช้ดุลพินิจให้เยอะเดี๋ยวลูกนะอย่าเล่นกันลูกอย่าเล่นกันใช้ดุลพินิจให้เยอะที่สุด เดี๋ยวก็หมายเนาะแล้ววันนี้หนูก็ตั้งมือลูกค้าขึ้นแบบนี้ เขานางเทพธิดา นางเทพธิดาใกล้มือตั้งมือขึ้นแบบนี้ นางเทพธิดา ยื่นตัวเอง ใกล้ใกล้ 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 แล้วก็ไปเยียดก้อนลูกอย่าไปเยียดก้อน อย่าไปเยียดก้อนมันจะง